นี่ นั่งนั่งนั่ง สดๆ พี่น้อง ພໍຂາວໆ ກິນເນາະ ໃສ່ເຄື່ອງຄຽງແລ້ວບາດນີ້ ຕຽມມາແຕ່ເຮືອນເຄື່ອງຄຽງ ອອກຊິເລີຍ ຜັກບົວ ຫົວສີໄຄ ກະທຽມ ຄົບຢູ່ບ່ອນດຽວ. ແປ້ງນົວ ໃສ່ແປ້ງນົວເກືອເນາະ ພໍງານ ໄປເລີຍ. ນ້ຳຖອກໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ນ້ຳດື່ມບໍລິສຸດ. ຮຽບຮ້ອຍ ຜັກບົວມາໂຕນໃສ່. ຜັກບົວກໍບໍ່ຕ້ອງເຊາະ ເຮັດສົດໆ ຢ່າງນີ້ແຫຼະ. ຜັກບົວກໍສົດໆ ເລີຍ ຜັກບົວກໍປູກເອງ ແມ່ປູກຢູ່ເຮືອນ. ມາ ໂຄເລ່ ໂຄເລ່ ໂອເຄບໍ່ ມີແນວງຳບໍ່? ແນວງຳ ໄດ້ດອກ
ປະມານເຕັມໄວ້
ໜ້າຜັກໄດ້ບໍ່? ມີແນວງຳກໍມີ ມີແນວງຳ ຊອຍຊະ ມັນຊິເປື່ອຍ. ເອົາ ນີ້ແບບປະຖົມປະຖານ ຂ້າງຂຶ້ນເດີບາດນີ້. ໂອ້ ຫູຫິວ รอสักพักก่อนนะ นี่เนาะ นี่กำลังอุเนาะ กำลังสิแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาสองคนคือเก่าเนาะ ฝากกดติดตามช่องของเพิ่นแหน่เนาะ ชื่อจะได้ช่อง ช่องเคาะอิหยัง ช่องหยัง มาแล้วสิขึ้นเนาะ มาแล้วสิขึ้นเนาะ มาแล้วสิขึ้นให้เนาะ ช่องของเพิ่น ติดตามไปแหน่
น้อง
สดๆ ร้อนๆ เนาะ ให้เบิ่ง เอา สอนเอาอยู่หนองเนาะพี่น้อง กำลังผดเนาะ จักหน่อยมันก็สุกเนาะ เอา เบิ่งภาพบรรยากาศ
แซ่บ
หนองเด้นี่ หนองแต่ปู่แต่ย่า จักหน่อยเฮาก็สิได้จูบเนาะ เพราะว่าน้ำมันสิบกเนาะ จูบพวกคอ แล้วเฮาสิอัดคลิปให้เบิ่งอีกเนาะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกต่อไปเนาะ เอา ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง
สุก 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 สุก
พอแล้วนะ น้ำอุจุอุจุจังหน่อย
พอแล้วนะ เอาใหม่ๆ
เดี๋ยว โอ้ จะหาจับดิ อ่ะ พี่น้อง
ต่อเลย เลย
นี่ มันแดง โอ้ มันแดงออกก่อน นี่ นั่ง นั่ง สดๆ พี่น้อง ได้มาสด
ๆ มา มา ใส่ข้าวนำเลย
ข้าวเหนียวอีกเพราะว่า มา แซ่บๆ นำกัน ออกกันเป็นกินบ่ได้ <laughs> มา กราบสบายดีพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ เฮาสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ คู่มื้อเด้ ความตั้งใจของเฮา คู่มื้อเลยไป อยากบ่หน้า อยากบ่เห็นหน้าบ่สาง <laughs> อัดคลิปอย่างเดียว
กดไลค์กดแชร์
บ่แม่นเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกแล้ว เฮาก็มาอัดคลิปเนาะ
มา มา โอ้ แซ่บแท้ว่ะ
มันฮ้อนเด้นี่
ฮ้อนไหม
ลูกเผ็ด ลูกโดดก็มีเอง ป้านี่ ใช่ แม่ไข่นี่ ลูกโดดก็มี
ฮ้อนไหม
อายยังทวนๆ อยู่หน่อย แซ่บเลย หอม หอมปลาๆ
ธรรมศาสตร์ล้วน
นี่กุ้งก็มี ได้ เดี๋ยวมาตำแกง กุ้ง แซ่บเลย หนังก็มี หนังควายอยู่จังหวะเลย หนังควาย
หนังงัว หนังควาย
ลูกโดด
แจ่ใช่ปะ
บ่ยืด
เป็นน้ำกิน
นั่งเอา
เป็นน้ำกินอยู่หน้าเอามันจะแสบ
ได้เอาเขามาหน่อย
ก็เคียงแรงเนาะ
โอเค
จีบ้าง
ตอนที่วิทย์ ตอนที่วิทย์คิดว่า
เน้นไข่ไว้ยัง
คือสิบ่ได้ คือสิบ่ได้ป่าว่าซั่นเด้เดี๋ยวเขามาหน่อย น่าว่าได้ ตีได้ว่าขี้ขานสอนซะนะ โอ้เพชรดีลูกโดน
เบิ้งโดดในเบิ้งจะบาด
จับ หาใช้บ่ได้ แบบสดๆปานนี้หาอยู่ในตลาดบ่มีอะ
อูสดสด โอ้ย
นั่งก็ พอดีแซ่บ บ่เหม็น แซ่บนั่งเนาะ มันหอมเครื่องเคียง ผักบัว
โอ้แม่อันนี้ก็ได้เนาะ ไม่เหนียว
นี่ครบบุงกิ่ง แซ่บ
มาเฟสมันก็มาเฟสแต่ว่า
ป้ายังจะเขาเอิ้นบ่ปลาตองบ่ปลาหยัง ปลาตอง
ปะตอง
ป้านี่ก็ได้ได้ คือขนาดสอนกัน แยงหมาน
ปลาแข็งเนี่ย
น้องกับตะปูตะยาว น้องมูนเอิ้นน้องใช่ไหม
น้องสโน
น้องสโน น้องสโนนะตั้งชื่อตะปูตะยาวนะโอ้กุ้งกับกุ้งแม่ไข่พี่น้อง อ่ะ กุ้งแม่ไข่เว้ย
มันไข่เหรอ
เนี่ย แซ่บ แซ่บเลยมันขาวอยู่ตรงไห้ตรงไหน มันเข้ากัน มันผ้าให้ กินข้าวแซ่บ ครับ หนังนี่ก็จีด้นเลยแต่บ่แข็ง ง่ายๆเฮ้ย แซ่บ
เช่นต่อย
ฝากเนาะ เป็นหูเป็นตาให้กันเนาะ ว่าเขาได้เห็นโจรลักมันเนาะ ไปเบิ่งอันนั้นเนาะ ถ้าไผอยากเห็นคลิปที่ว่าโจรลักมันนั่น ไปเบิ่งอยู่ในช่องอันนิวไทม์เนาะ เขาลงเนาะ คนเบิ่งเป็นแสน ช่องนิวไทม์เนาะ พิมพ์ใส่เป็นภาษาอังกฤษนิวไทม์ ซึ่งเขาเอาคลิปเฮาไปลงเลยอะ คนเบิ่งประมาณเป็นแสนแหละ เดี๋ยวนี้ ไปฝากไปเบิ่งแล้วก็เป็นหูเป็นตาด้วยกันเนาะ ว่าเห็นบ่อนใดโจรลักมันลักหยังเนาะ ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยกัน เพราะว่าราคามันปีนี้มันก็สูงไง โจรมันหลายบัดนี้ โจรลักมันเนาะ มื้อหน้าเฮาจะมาอัปเดต อัปเดตแล้วมันยามมันลักเพิ่มนะ มันฉวยโอกาสตอนเฮาบ่อยู่เฮือน ฝากเป็นหูเป็นตาเนาะ ฝากนำกัน ฝากช่องเนาะ กดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สบายดี